กะสวัสดีพี่ๆนาๆเนาะครับเนาะมื้อนี้นะครับบวงศรีสะเกษนะครับกะสิมารีวิวนะครับอ่าผ้าคลุมลายพรางนะครับเนาะ สำหรับต่อไก่ต่อนกเขาหรือว่านกอื่นๆก็ได้นะครับไว้คลุมเจ้าของนะครับ นางแอบไกลๆได้เนาะครับเนาะ ลายประมาณนี้ครับ กะผมตัดแล้วผมก็เย็บขอบให้อย่างดีเลยเนาะครับเนาะตัดแล้วก็เย็บขอบให้นะครับ ความยาวนะครับสองเมตรยี่สิบนะครับเนาะ แล้วก็ความกว้างนะครับ เมตรห้าสิบนะครับ กับถือว่าเป็นผ้าคลุมที่คลุมคลุมเจ้าของมิดเลยเนาะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมสิลองคลุมให้เบิ่งนะครับเนาะ ถือว่าใหญ่เลยเหรอครับใหญ่แฮง คลุมใหญ่แฮงครับเนาะ คลุมเจ้าของหรือว่าที่คลุมจังซี่ก็ได้ครับนี่เหลือหน้าไว้แบบนี้ก็ได้ หรือว่าที่คลุม คลุมแบบหมดก็ได้เนาะครับเนาะ เพราะว่า ผ้ามันเป็นรูเนาะครับเป็นรูเป็นรูเป็นรูถ้าแม่นเราคลุมแบบหมดมันสามารถให้เราแนมเห็น นกหรือว่าไก่เราได้เนาะครับเนาะ อ่า ผืนหนึ่งนะครับสี่ร้อยห้าสิบรวมส่งเนาะครับเนาะ เก็บปลายทางก็บวกเพิ่มนะครับถ้าพี่ๆนาๆคนไหนสนใจนะครับถ้าสนใจนะครับกะผืนสี่ร้อยห้าสิบรวมส่งเนาะครับเนาะเก็บปลายทางบวกเพิ่ม นะครับสามสิบบาทเนาะครับ กะถ้าพี่ๆคนไหนสนใจนะครับกะสั่งเข้ามาทาง ไอ ดี Line หรือว่าเฟซได้เดี๋ยวผมสิลง ไอ ดี Line ลงเฟซไปให้เนาะครับเนาะใต้คลิปกะ ตรงคำอธิบายนะครับบ่แม่นตรงความแสดงความเห็นนะครับเด้อถึงความแสดงความเห็นนิดนึงมันจะมีคำว่าอธิบายนะครับ จะมี ไอ ดี Line มีลิงก์เฟซผมอยู่ให้กดเข้าไปสั่งในหันก็ได้เนาะครับเนาะ ถ้าแม่นโทรมาบางทีผมบ่ค่อยได้รับสายนะครับก็ต้องขอโทษนะครับคนที่โทรมาแล้วผมบ่ค่อยได้รับสายเพราะว่าบางเทื่อ รับงานทางโทรศัพท์จังซี่เนาะครับคนโทรมาหลายนะครับมันบ่ฮู้ว่าเป็นไผเนาะครับ เพราะว่ามันตามของให้ยากถ้าแม่นสั่งมาทาง LINE ก็ตามของให้ได้ง่ายนะครับก็แค่พี่ๆน้าๆนะครับ ทักเข้ามาว่าของมันฮอดเด้อผมก็ไล่หาเลขพัสดุใน LINE ที่ผมส่งไปให้แล้วก็เช็คให้ได้ง่ายนะครับบ่คือโทรนะครับโทรมันบ่ฮู้ว่าไผเป็นไผเนาะครับเนาะมันหลายนะครับ ฝากหม้องนี้นำเนาะครับเนาะ กะตอนนี้ผ้าผมก็ตัดมาประมาณเกือบยี่สิบผืนนะครับก็เหลืออยู่ประมาณ สี่ห้าผืนนะครับเพิ่นก็สั่งมาหลายนะครับสั่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ผมตัดใส่เองก็อยู่ประมาณบ่ฮอดสองเมตรเนาะครับเนาะความยาวนะครับความกว้างก็เมตรห้าสิบส่ำเก่าแต่ความยาวบ่ฮอดสองเมตรผมก็คลุมโต๊ะผมได้พอดีเลยครับนั่งขัดสมาธิ แอบนกแอบหยังนะครับก็ ก็ถือว่าพรางใส่ได้เลยเนาะครับเนาะถ้านั่งข้างต้นไม้นี่ ไก่เห็นนี่อาจอาจเนี่ยเป็น จอมปลวกได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าสีมันสิออกคือจอมปลวกนะครับ ถ้าแม่นแอบในข้างต้นไม้ในต้นไม้ในหยังลายมันสิไปคือต้นไม้ไปเลยเนาะครับเนาะ อ่านะครับ กะฝาก นำเนาะครับเนาะช่วงนี้ก็ใกล้ใกล้สิ หุดหน้าแล้วใกล้สิ หว่านข้าวนะครับก็สำหรับพี่ๆน้องๆคนใดที่มองหาครืนนกอีลุ่มก็สั่งเข้ามาล่วงหน้าได้เนาะครับเนาะถ้าแม่นไปรอสั่งช่วงนั้นอาจสิได้ช้านะครับ ถ้าแม่นสั่งมาช่วงนี้อาจสิได้เร็วแน่นะครับสั่งคืนเข้ามาได้เลยเนาะครับเนาะสำหรับงานอีลุ่ม เนาะครับ กะรายละเอียดกะงามคือเก่าคือทุกปีนะครับที่ผมเฮ็ดนะครับ ระบบมีล็อกนะครับเนาะ คลิปนี้นะครับผมก็มารีวิว ผ้าคลุมลายพรางงามๆให้พี่ๆน้าๆนะครับ ผมถือว่าราคาบ่แพงแฮงบ่ถึงแฮงนะครับสำหรับผ้าแบบนี้เนาะครับ สบายครับระบายอากาศดีเนาะครับเนาะกันยุงก็พอได้นะครับ ผมก็ คลุมบางเทื่อก็กันยุงกันนั่นกันนี่ได้ดีเนาะครับเนาะ อ่านะครับคลิปนี้ก็ลาพี่ๆน้าๆไปส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ